What's happening?
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดจัดพิธีมอบทุนโครงการปันรักโดยเทพผดุงพรมะพร้าวประจำปี 2568 ตอนคืนรอยยิ้ม 50 โรงเรียนภาคใต้มอบทุนฟื้นฟูโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจำนวน 50 โรงเรียน โรงเรียนละ 200,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 10 ล้านบาท โดยได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.
ก็ปรากฏว่าทางบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ทำ CSR ด้านการศึกษามายาวนาน สนับสนุนการศึกษามายาวนาน ก็ได้เล็งเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย มีความสำคัญจำเป็นช่วยเหลือโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ 50 โรงเรียนด้วยกันนะครับ โรงเรียนละ 200,000 บาท รวมเป็นเงิน 10 ล้านบาท ซึ่งเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่ควรจารึกไว้
โครงการปันรักดำเนินงานภายใต้ปณิธานมีแล้วต้องแบ่งปันของคุณแม่จรีพรเทพผดุงพรผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทซึ่งเป็นหัวใจหลักในการดำเนินธุรกิจควบคู่กับการพัฒนาสังคมมาโดยตลอด
ภูมิใจและดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสที่จะแบ่งปันให้คนอื่นตามปณิธานของคุณแม่ มีแล้วต้องแบ่งปันการปันรักนี่เราเกิดขึ้นได้ เพราะว่าค้าของเรานะครับการที่เขามีส่วนช่วยรวมทั้งพนักงานหลายส่วนนะครับช่วยกันถึงจะเกิดขึ้นได้ขอบคุณมากครับ
กว่า 50 ปีเทพผดุงพรมะพร้าวยังคงเดินหน้าสานต่อพันธกิจเพื่อสังคมเคียงข้างการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อรอยยิ้มและอนาคตที่ดีให้กับสังคมไทยต่อไป
What's happening?